เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้า Honda Accord นะครับ สวยๆ ราคาเบาๆครับ เป็น Accord ท้าย 2 ก้อนครับ คันนี้ปี 96 ครับ เครื่อง F22 น้ำมันล้วน รถเคยแก๊สนะครับ แต่ยังไม่ได้แจ้งเอาออกครับ ใช้เกียร์ออโต้ครับเข้านิ่มนวล ภายในเบาะกำมะหยี่สวยสะอาดเลยนะครับ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีระบบเซ็นทรัลล็อกครับ ประตูเซ็นทรัลล็อก ช่วงล่างดีนะครับ สีสันรอบคันก็ประมาณ 80% ครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ มีตำหนิก็คือกระจกหน้าร้าวนะครับ โดยรวมแล้วขับขี่ดีนะครับ ขับใช้งานทางไกลได้สบาย ความร้อนนิ่งๆ ภาษี 64 นะครับคันนี้ พิกัดดูรถอยู่นนทบุรีครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้นะครับ ก่อนออกเดินทางครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สายตรงกันเข้าไปได้นะครับเพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ ภายในก็สะอาดสะอ้านครับ คุ้มค่าน่าใช้ 49,000 บาทครับคันนี้ ราคาย่อมเยาเลยครับ มีกระจกหน้าร้าวครับตำหนิที่เจ้าของแจ้งเอาไว้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ